จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรใกล้กัน จนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นริน รักสิ้นดินฟ้า
ค่ะสยามธุรกิจสวัสดีค่ะผู้อำนวยการบริหารเหมือนวาดนวลนิ่มน้อยค่ะวันนี้ก็ได้มีโอกาสอีกครั้งที่มาสวนมะม่วงเงินล้านหลังจากปีที่แล้วใช่ไหมคะเป็นที่ฮือฮามากใช่ไหมคะสวนมะม่วงเงินล้านสวนนี้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ซูเปอร์ริชิโกริชิพาวเวอร์ค่ะกลับมาคราวนี้ปีนี้เป็นที่ฮือฮามากกว่าเดิม
ข้างข้างข้างไม่มีติดเลย
นะคะเห็นไหมคะ
เป็นเลย 50
วันนี้
60 สวนไม่มี
จะได้ทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเนาะค่ะเชิญเจ้าของสวนด้านนี้ค่ะ ค่ะเนาะ
สวัสดีสวัสดี
ค่ะ
เองรับสวัสดีด้วยสวัสดีสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดี แบบว่าคล้ายๆปีที่แล้วประสบความสำเร็จปี
ชื่อเดี๋ยวชื่ออะไรก่อนเออ
อ๋อ ชื่อตุ๋ยนามสกุลคงสรร
พี่ตุ๋ย อ๋อค่ะ
เลยใช้
เดี๋ยวปีที่แล้วพี่ตุ๋ยก็ใช้
อ่า ใช่ปีที่แล้วก็ใช้ใช่
เป็นที่ฮือฮามากดังทั่วประเทศเลย
ประสบความสำเร็จแต่ปีนี้มาใช้อีกประสบความสำเร็จอย่างมากเลยยิ่งอย่างมากเลย
ค่ะ ยิ่งกว่าเดิมเพราะว่า เพราะว่าปีนี้
ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้น
เห็นไหมคะท่านผู้ชม
เลย เนี่ยดูสิ
เห็นไหมคะ
กี่ลูกครับเนี่ยเรามองดูนี่
โอ้โหช่อหนึ่ง
ช่อหนึ่ง
ถ้าเป็นแบบนี้รวยไหมพี่
รวย
เพราะว่าอันนี้เป็นอะไร
กำไรเลยนะ
ไม่ตัวเมียเนาะ
<laughs> ตัวเมียหมด
ตัวเมียหมายถึงเงิน
เนี่ย เงินเนี่ยตัวเมียทั้งนั้นเลยครับไม่มีไม่ออกบอมเลยเนี่ย
ค่ะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
หันดูได้เลย
ปีที่แล้วได้ยังไม่เยอะขนาดนี้เพราะว่าตอนที่หนูมาแนะนำใช่ไหมคะ
นะ ไม่ยังไม่เยอะขนาดนี้ ใช่มันมาบ่าย
มันมาช้า
มันมากลางไอ้กลางปีแล้วอันนี้ต้นเล่นต้นปีเลยใช่
กลาง กลางปี อันนี้แต่ว่าปีนี้ที่ได้ผลผลิต
เล่นต้นปีเลย
ดีขนาดนี้เพราะว่า
ดีขนาดนี้
คือใช้ของเราตั้งแต่เริ่มแรกพอตัดแต่งกิ่งแล้วพี่ตุ๋ยก็เริ่มใช้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
เอาตั้งแต่ใบอ่อนเลยพอใบอ่อนเสร็จมันจะแข็งแรงมันจะแข็งแรง
อืม พอตัดแต่งกิ่งเสร็จเนี่ยพี่ตุ๋ยทำยังไงคะถึงได้แบบนี้
ครับ คล้ายพอตัดแก่งแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนี่เราอยากให้ใบสวยถ้าใบสวยขึ้นมายอดแข็งแรงยอดแข็งแรง
คือต้องใบให้สมบูรณ์ก่อน
ใบสมบูรณ์ก่อน
ค่ะ
ใบสมบูรณ์นี่จะใบม้วนเหมือนหูงัวไอ้บามันบามันเลย
พันบรามัน ค่ะ
ม้วนมาเลยพอใบแข็งแรงแล้วจะไม่มีไหลออกมาจะไม่มีไหลเล็กๆออกมา หากินอาหารของเราอย่างสมมติค่อยๆออกช่อนิดๆนิดๆแต่ไม่ติดอันนี้เขารอที่เราจะดึงได้เลย
ค่ะ
พอราดสารไปแล้วแล้วได้เวลาวันแล้วจะรอจะลึงได้เลย
ก็คือ อ่า ที่พี่ตุ๋ยได้อย่างนี้เพราะอะไรคะ
เพราะ ฮอร์โมนตัวนี้ชื่อ
อาหารเสริมพืช
อาหารเสริมพืช
ค่ะ
เป็น
ซูเปอร์ริชิโกริชีพาวเวอร์
ที่ ซูเปอร์
ใช่ไหมคะ
ดิซิโกรีพาวเวอร์
ค่ะ
แบบว่ากำลัง
ใช้ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่พอเรา
หัดพูดอ่ะ
พอเรา แต่งต้นเสร็จ
หัดพูดชื่อยา
ก็ใช้ตัวนี้พ่น
แอลกอฮอล์ อ่า
เพื่อทำใบให้สมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ พอใบสมบูรณ์ปั๊บเนี่ย
แล้วช่อเขาสมบูรณ์
พอใบสมบูรณ์ปุ๊บพี่ตุ๋ยก็ทำการดึงช่อใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ พอดึงช่อจะได้แบบนี้เลย
ใช่จะได้แบบนี้เลยช่อเขาสมบูรณ์มากๆเลย
ค่ะเดี๋ยว มันมีเฉพาะต้นนี้หรือเปล่าคะพี่ตุ๋ยที่ได้แบบนี้
โอ้โหทั้งสวนเลยครับ
ทั้งสวนเลย
ชูสิชูให้เขาดูชูนี่ดูถ่ายไปเลยครับหลายรุ่นครับเนี่ย เป็นพวงเป็นพวงแล้ว
แล้วสวนข้างๆล่ะพี่ตุ๋ย
ส่วนข้างๆที่ประมาณสัก20กว่าสวนนี่เขาไม่ติดเลยเขาฉีดแล้วฉีดอีกออกใบอ่อน
สวนข้างๆที่บริเวณนี้ ไม่ติดหมายถึงว่าไม่มีออกดอกใช่ไหมคะ
ใช่ยิ่งฉีดก็ออกใบอ่อนไปยิ่งฉีดก็ออกใบอ่อน
ออกใบอ่อนแต่ไม่ออกเป็นช่ออย่างนี้
ไม่ออกช่อ
แต่เมื่อวานเนี่ยที่
พอใช้อาหารเสริมตัวนี้ออกช่อ
แต่เมื่อวาน
สม่ำเสมอ
เนี้ยที่หนู สำรวจดูแถบเนี้ยสวนอื่นน่ะที่ออกช่อน่ะหนูเห็นออกช่อประมาณแค่นี้เอง
ใช่ สั้นๆสั้นๆ
สั้นๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออแค่นี้เอาอันนี้เอาตัวอย่างให้ดู
อันนี้จะยาวเกินด้วยซ้ำ
ใช่อันนี้จะยาวกว่าเขาด้วย
ใช่ไหมคะ แต่ว่าของสวนของพี่ตุ๋ยเนี่ย
แต่ของเรานี่
เกินศอก
ศอกจะคืบเลยครับ
ไม่เป็นแขนหนูเลยนะ
ใช่
โอ้โห
ใช่นะดู
ทุกช่อเลย
นี่เจ้าของวัดให้ดูทุกทีเจ้าของไม่ใช้นี่แค่นี้แหละครับนี่
แค่นี้
แค่เนี่ย
ค่ะ
แค่นี้แหละครับไอ้นี่มันเลยครึ่งอีกครับเนี่ยมันเลยครึ่งออกมาอีก
ค่ะ แล้วปกติเนี่ย ที่ไม่ใช้ทุกครั้งเมื่อก่อนนู้นไม่ใช่ปีที่แล้วนะคะเมื่อก่อนนู้นที่ไม่ใช้อาหารเสริมเราเนี่ยช่อหนึ่งพี่ตุ๋ยจะได้ประมาณกี่ลูกคะ
หนึ่ง หรือสองลูกอย่าง
ถ้าช่อแบบนี้ได้1
สองลูกอย่างมาก
ถึง 2 ลูก
ใช่
รวยใช่ไหมพี่
ใช่อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้แต่พูดง่ายๆว่ากำไรมันน้อยแต่ถ้าอย่างนี้โอ้โห
แต่ถ้าได้แบบนี้ อยู่ได้ อ๋อ เนาะเงินทั้งนั้น
มองเห็นใช่
แล้วถ้าแบบนี้ถ้าลูกใหญ่มาแล้วถ้าห่อแล้วเนี่ย
ต้องใช้ต้องใช้เชือกช่วย
เชือกล้าง
เชือกลัง
หรือต้องเอา ไม้ค้ำยันไหม
ใช่ใช่ ดู ดูนะกิ่ง
อ๋อกิ่งนี้
ท่อนี้เนี่ยดูก้อยเราก็จะรับน้ำหนักไหวอะฮะ
ค่ะ แล้วก็นี่อีกใช่ไหม
ใช่
นี่อีกช่อ
ใช่
กิ่งในกิ่งเดียวกัน
นู่นอีกฮะนู่นอีกกิ่งเดียวแล้วนี่อีกอ่ะนี่กิ่งเดียวกัน
อ๋อกิ่งเดียว อ๋อกิ่งเดียวจะมีอยู่5
เนี่ย
ช่อ
ห้าช่อ
5 ช่อ 1 2 3 4 5
แล้วถ้าเกิดไม่เอาเชือกช่วยเดี๋ยวค่อยมาดูเชือกนะ เพราะเขาเนี่ยจะหย่อนลงมาอย่างนี้เลยหย่อนลงมาทั้งกิ่งเลยเออหย่อนมาทั้งกิ่ง
แล้วใบเราจะต้องทำใบให้ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ตุ๋ย
เนี่ยเดี๋ยวขอโทษนะเดี๋ยวไม่ต้องอันนี้นี่เหมือน
อ๋อนี่ จะต้องทำใบให้ได้อย่างนี้
ใบบามันบาซินงัว
เราถึงจะได้ช่อยาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยนะ ใช่สมบูรณ์
เดี๋ยวพี่ตุ๋ยพาชมสวนอีกหน่อยเนาะว่าชม
อ่าอ่า
ว่าบริเวณเนี้ยมันไม่ได้ช่อยาวแค่สวนนี้
ใช่
คือทั้งสวนเลย
ใช่
นะคะเห็นไหมคะแล้วติดเปอร์เซ็นต์การติดนี่เยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ นี่ นี่ เออพูดมาด้วยเองพูดมาด้วย อันนี้
เห็นไหมคะท่านผู้ชม
นี่เนี่ยถ่ายมาถ่าย
อันนี้กำลังติด
เออถ่ายมา
เห็นไหมคะ
ถ่ายมาเลย
โอ้โหเงินทั้งนั้นเลย
เจ้าของสวนพา เดินมาดูนี่เลยมาดูนี่เลย
โอ้โห
นี่ เอาชี้ นี่ นี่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 อ่ะอ้อมอ้อม
อืม
อ้อมแล้วทางซ้ายมั่งทางซ้ายทางนี้มั่งอ่ะนี่
โอ้โห
นี่แล้วทางนี้มั่งทางนี้มั่งนี่ เห็นไหม
อ่ะพี่ตุ๋ยเชิญทางนี้หน่อยโอ้โหแบบนี้
แล้วนี่กำลังออกช่อครับเนี่ย
ใช่ไหม
ใช้ตัวนี้เข้าไปเอาชู นี่เนี่ยใช้ตัวนี้เข้าไป
เห็น เห็นบอกว่าเมื่อคืนก็ฉีดอีกใช่ไหมคะฉีดซ้ำอีก
เนี่ยกำลังออก ใช่ สีซ้ำอีกดู
อืม
อันนี้ก็จะห่ออันนี้ก็รุ่นหนึ่งอันนี้ก็รุ่นหนึ่งครับดูแข็งแรง
ใช่ไหมคะ แล้วก็กำลังที่จะออกช่อมาใหม่อีกใช่ไหม่คะคือช่อเนี่ยจะไหลมาเรื่อยๆแบบนี้
ใช ใช่ นี่ เนี่ยจะไหลมาเรื่อยๆแบบนี้
อ๋อ
นี่ใบเขาแข็งแรง
อืม
เนี่ย นี่ใบเขาแข็งแรงนะครับเนี่ยดู
อันนี้ก็จะเริ่มออกช่อใช่ไหมพี่
อันนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มออกช่ออีกแล้วเนี่ยเขา
อ๋อจะเริ่มออกช่อ
จะเป็นเหมือนหงอนไก่ขึ้นมาเลยครับ
อืม
นี่
ค่ะ
ดูใบเขาเนี่ย อุดมสมบูรณ์เขาเก็บธาตุอาหารแล้วเขาเตรียมที่จะออกช่อเขาไม่ออกใบอ่อนเลย
ค่ะ อ๋อถ้าเป็นสวนอื่นนี่พอฉีด
เนี่ยแล้ว ออกใบอ่อน
เคมีไปแล้วก็จะแชะออกใบอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็ปวดหัวกัน
อืม
พอถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ไปเขาจะเพิ่มประสิทธิภาพให้ แบบว่า
ช่วยกัน
ช่วยกัน
ค่ะ
ให้แบบว่าได้ เอาผลผลิตเป็นช่อออกมาถ้าได้ช่อออกมาก็จะมีอะไรมีกับลูก
มีแต่ลูกมีแต่ลูกกะรวย
ใช่ <laughs> มีกับลูกกับกำไร
ค่ะเพราะปกติเนี่ยเมื่อปีก่อนๆนู้นที่พี่ตุ๋ยทำเนี่ยเห็นบอกว่าปวดหัวกับไอ้กระเทยใช่ไหมคะ
<laughs> ยังว่า ใช่กระเทย
กระเทยมันจะเยอะ
กระเทยจะเยอะกระเทยเนี่ยมันจะหน้าอก บอมอย่างนี้ บอมอย่างนี้
บุ๋มเข้าไป
แต่ปีนี้ถ้าเกิดเขาไม่แข็งแรงน่ะเขาจะร่วงเองก่อน
อ๋อถ้าเป็นกระเทยจะร่วงเอง
เนี่ยเขาจะ นี่เขาจะร่วงตั้งแต่ลูกขนาดนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาเด็ด
อ๋อ
เราห่อได้หมดเลยทีนี้
อ๋อ หมายถึงว่าไอ้ที่รอดเนี่ยหมายถึงตัวเมียหมายถึงเงิน
ใช่ใช่
แล้วหมายถึงที่เราจะห่อได้
ใช่ที่เราจะห่อได้
แล้วปีเนี้ยรู้สึกว่าที่พี่ตุ๋ยบอกว่าตัวเมียเยอะมาก
ครับตรงนี้เยอะ
ใช่ไหมคะแทบไม่มีกระเทยเลยแสดงว่าความสมบูรณ์สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์ สมบูรณ์ อ่ะ ดูเอาทุกช่อเดี๋ยวจะว่าทุกช่อ
นะคะ แล้วอันนี้อะไรคะพี่ตุ๋ยเนี่ยที่มีใบติดมาด้วย
ไหน อันใบเลี้ยงใบเลี้ยง ใบเลี้ยงเขา
ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้
ถ้าเป็นลักษณะนี้สมบูรณ์มากมาก
สมบูรณ์สุดๆนะคะ
มากมากๆเลยสมบูรณ์สุดๆเลย
อ่ะพี่ตุ๋ยช่วยอธิบายหน่อย
เนี่ย ถ้าเกิดอย่างนี้ สมบูรณ์เหมือนกันแต่การแข็งแรงอ่ะสู้อย่างนี้ไม่ได้สู้
อ๋อจะต้องมีใบเลี้ยง
อย่างนี้เหมือนใบเลี้ยงเขาเรียกหนึ่งกินธาตุอาหารหายใจอะไรต่ออะไรแล้วลูกมาสมบูรณ์
อืม
เนี่ยดูนี่อย่างเงี้ยนะดูถ้าเกิดมาอย่างนี้เนี่ยดูสิเขามีใบเลี้ยงแล้วใบเลี้ยงไม่ใช่เขาจะอยู่นานนะครับ
เดี๋ยวเขาก็ร่วงใช่ไหม
เดี๋ยวเขาก็ร่วงตามวัยเขาเลี้ยงลูกโตแล้ว
อ๋อ
เหมือนเขาก็สละไปเลยนี่สละไปอย่างนี้เลย
อ๋อ ค่ะ อืม
เนี่ยดู
ค่ะ
เอามาทางนี้ นี่ไหมเนี่ยดู ไม่ใช่ว่าจะถ่ายว่า ช่อเดียวนี่ดูครับเป็นศอก
ไม่ใช่ศอกเป็นแขนเลย
ถ่ายอัน นั้นเป็นแขนเลยครับเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
เนี่ยที่
ก็เมื่อวานเนี้ยที่สำรวจกันเนาะ
ถ่ายดู ครับ
บางสวนเนี่ย ดกก็จริงแต่มีแต่กระเทย
ใช่ ใช่
แล้วบางสวนเนี่ย ช่อยาวแค่ฝ่ามือเอง
ใช่
เห็นมีแต่สวนพี่ตุ๋ยสวนเดียวที่ช่อยาวขนาดนี้และสมบูรณ์มากๆเลย
ใช่ช่อสมบูรณ์
ค่ะ
แบบว่าขึ้นมาเลยแล้วออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยจนเจ้าของภูมิใจอ่ะ
เจ้าของภูมิใจ นะคะ
แล้วก็ซื้อเพิ่มจากปีที่แล้วด้วยนะ
แล้วก็ ใช่
ปีที่แล้วซื้อแค่2 ชุด ปีนี้เล่นเอา4
ใช่
ชุดเลย
สี่ชุดเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มอีกเพราะจะหมดแล้วเพราะว่าพี่ตุ๋ยเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะสวนมะม่วง
สี่ชุด ใช่ ใช่จะซื้อเพิ่มอีก ใช่ จะออก
เพราะพี่ตุ๋ยเนี่ยอาจจะมีมันสำปะหลังเมื่อกี้เราไปคุยมาเนาะ
มันสำปะหลัง ข้าวโพด ข้าวโพดใช่
มาคุยดูโอ้โห
เป็นในนั่นเลย
ออก ใช่เป็นออก
หวีเลย
เป็นหวีเลยสองชั้นด้วยเมื่อสักครู่
ใช่ใช่สองชั้นด้วย
แล้วก็ข้าวโพดอีกเนาะที่เตรียมจะฉีดเพราะว่าปีเนี้ยพี่ตุ๋ยบอกว่า
ใช่ ใช่
กูไม่ปล่อยให้ลอยนวลแล้ว
เออ
ปีนี้กูจะรวยทุกอย่างที่กูปลูกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่
เออ เห็นไหมคะ
เนี่ย จะออกมาเรื่อยๆครับจะออกมาเรื่อยๆเนี่ยจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูทางนี้หน่อยเนาะ
ไปดูทางนู้นเออ
โอ้โห เห็น
เดินเดิน
เห็นที่ไรก็ภูมิใจในฐานะที่เรามาแนะนำ
เดิน
นะคะ
นู่นไปเรื่อยๆชี้ ไปเรื่อยๆนู่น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 
เห็นไหมคะ
นู่นไปเรื่อยๆเลยฮะ ไม่ได้เดิน
ที่พี่ตุ๋ยบอกว่าต้องขึงเชือกช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มัดเชือกขึ้นมานี่นี่สีแดง
อ่ะเห็นละ ตอนนี้เราเห็นละ อันนี้ ตอนนี้ขนาดลูกยังเล็กๆนะ
สีแดงจ้า
ยังต้องขึงช่วยก่อนเลย
นี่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 
เห็นไหมคะเพราะว่ากิ่งนี้กี่ช่อคะ
สอง เนี่ย สี่ห้า
หนึ่งสองสาม
สามสี่ห้า
สี่ห้าหกช่อ
หกหกข้างบน
หกช่อ
หกข้างบน
หกช่อ ถ้าเกิดว่า
แล้วยัง จะจ่อออกอีกเนี่ยเห็นไหม
อ๋อช่อนี้ประมาณ7ช่อ
นี่ เนี่ย
นะคะ
ทางนู้นอีกล่ะทาง
กิ่งนี้กิ่งเดียว
นู่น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 ทางนู้นอีกนู่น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 
อ๋อด้านนี้อีก
นู่นทิศตะวันออกนู่นนู่น
ประมาณกิ่งนี้กิ่งเดียวนะคะ
นั่นน่ะกิ่งเดียวนะ
ประมาณ10ช่อ
10 ช่อ
ถ้า10ช่อนี้
ต้องทวงนี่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 ช่วย
เห็นไหมคะ
ช่วยนี่เชือก
ถ้า 10ช่อนี้
สีแดง
ได้ช่อละ5ลูก เป็นยังไงพี่ตุ๋ย
โอ้โห
มหาศาล
มหาศาล
แล้วเนี่ยดิ
อันนี้มันเกินคาด
จ้ะแล้วอันนี้คืออะไรคะพี่
<laughs> มันได้ อันนี้หมายความมา
อันนี้คืออะไรเพราะว่าสวนอื่นหนูไม่เคยเห็นเลย
ที่จริงมันจะช่อเดียวเดกมาเลยเนี่ยช่อเดียวเดี๋ยว
แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้
เนี่ยช่อเดียวช่อเดียว
อ๋อจะต้องเป็นอย่างนี้
โดกมาอย่างนี้อ่ะไอ้นี้ก็โอ้โหสุดยอดแล้ว
แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดไอ้นี่ดูเดี๋ยวนับเลยหนึ่ง สอง
3
สามสี่ห้าช่อเดียวเท่ากับห้าช่อ
4 5
เนี่ยยอดเดียวเท่ากับห้าช่อ
พวงเดียว 5ช่อ
พวงเดียว ห้า
แต่ว่ากิ่งนี้
เนี่ย เนี่ยของเขาเนี่ยบางทีออกมาช่อเดียวอย่างนี้เราก็ภูมิใจแล้ว
แต่กิ่งนี้กิ่งนึงเนี่ยมีไม่รู้กี่ช่อเลยแต่ว่าอันนี้พวงเดียวมี5 ช่อ
เนี่ย ใช่ใช่ ใช่ พวงเดียวห้าช่อ
สุดยอดเลย
แล้วยาวด้วยนะไม่ใช่สั้นๆดูนะเห็นไหมช่อหน่อยแล้วศอกหนึ่งนี่ก็ศอกหนึ่งเห็นไหม
โอ้โห ใช่
เขายาวเสมอจริงๆอ่ะเขาจะเป็นช่อเดียวไง
แล้วสวนอื่นตรงนี้เขาไม่มาดูของพี่ตุ๋ยบ้างเหรอ
คนที่มัน สมบูรณ์ เขาก็แอบมาดูแต่
เขาแอบมาดูแต่เขาไม่
แอบมาดู
อยากถาม
เอามอเตอร์ไซค์มาดูเขาบอกทำยังไง
เพราะว่า แถบนี้มีแต่เซียนเนาะ
ใช่เขาบอกมีแต่อาจารย์ใหญ่ๆเลยว่า
อาจารย์ใหญ่ๆที่เขาทำมาที่เขาทำระดับเป็น10 ล้านเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ระดับเงิน 10ล้านแต่ว่า เขาไม่ค่อยจะเชื่อเรา
ไม่เชื่อแนะนำเขาเนี่ยดู
แล้วแบบนี้ล่ะคะพี่ตุ๋ย
นี่เขากำลังออกเป็นเม็ดเลยไหม
อ๋อแล้วอันนี้พี่ตุ๋ยจะต้องเดินเคาะไหมตอนเช้า
นี่หัว ไม่ไหว ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้วไอ้นี่เขามีแต่ใหญ่ๆขึ้นนะ เขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย
โอ้โหดูช่อเนาะ
นู่นดู
ดู
ดู
เห็นไหมคะอันนู้นก็เหมือนกันพี่ตุ๋ย พวงเดียวมีหกเจ็ดหกเจ็ดช่อ
เหมือนกัน ใช่ใช่นั่นน่ะ เห็นไหมมันจะย้อยลงมาเห็นไหมใช่
โอ้โห จะย้อยลงมาเลยแล้วถ้าเกิดว่าลูกใหญ่แล้วตอนห่อเนี่ย
มันจะ
หนูว่าเนี่ยจะต้อง
นะย้อยลงมา
เนี่ยแบบถ้าแบบเนี้ยจะต้องเลียพื้นเลยแน่ๆ
ใช่เรียบพื้นเลย
แล้วแบบนี้มีสิทธิ์ออกอีกไหมพี่ตุ๋ย
ออกง่าย ออกอีกนี่ไงเขาก็ติดของเขาเราจะไปมองข้ามที่มันไม่ติดเพราะเขาจะมีหนวดตรงเขาเนี่ยช่วยออก
อ๋อ อ๋อค่ะอันนี้เราก็ไม่
เนี่ยมีหนวด
โอ้โห
หนวดหนวดหนวดเห็นไหม
อืม
หนวดออกมาก็จะมีของเขาเนี่ยมาเป็นหนวดอย่างเงี้ยนะ
อืม
เขา
แล้ว
ต้อง
หนูอยากเห็นช่อที่มันเป็นฉัดๆเนี่ยพี่ตุ๋ย
เชาะ
ที่มันแตกฉัดออกมาตอนที่ยังไม่บานน่ะ
โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 กำลังออกอยู่แถวแถวนู้น
ค่ะ
กำลังยังไม่บานนะ
อันนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วพี่เพราะเมื่อกี้หนูสังเกตดูเนี่ย
อันนี
มันจะมีเริ่มห่อแล้วเนาะ
้รุ่น อันนี้รุ่นหนึ่ง
ค่ะ
บอกรุ่นหนึ่ง
อันนี้รุ่นหนึ่ง
นี่รุ่นหนึ่ง
ลูกใหญ่แล้วนี่
นี่รุ่นหนึ่งใหญ่แล้ว
อ่า
เขาจะมีตำหนินี่
ค่ะ
พอรุ่นหนึ่งแล้วก็จะมี รุ่นสอง รุ่นสองที่ตรงถ่ายมาเมื่อกี้อันนี้รุ่นสาม
อ๋ออันนี้จะเป็นรุ่นที่สาม
ที่สาม
ค่ะแล้วรุ่นที่สี่จะเป็นรุ่นไหนคะ
รุ่นออกใหม่ก็ที่สี่ก็ออกช่อ
กำลังออกช่อใช่ไหม
ใช่
ปีเนี้ย
สี่รุ่น
พี่ตุ๋ยกะเอากี่รุ่นเพราะปีที่แล้วรู้สึกว่า
เพราะปีนี้อาจจะถึงห้ารุ่น
ห้ารุ่นแต่ปีที่แล้วพี่ตุ๋ยบอกออกดอกลำไร
ห้ารุ่น ได้สามรุ่น ได้สามรุ่นก็ว่าดีแล้ว
ใช่
พอสามรุ่นเสร็จเขาชะงักพอดีทีนี้พอเราได้ชุดนี้เราได้สี่รุ่นที่มองเห็นแล้วทีนี้เขาไหลมาเรื่อยๆมีออกอีก
ค่ะ ก็ยังมีออกอีก ถ้าได้ถึง10รุ่นล่ะพี่ตุ๋ย
โอ้โห
กลัวต้นโทรมไหม
มหาศาลไหมเรา
อืม เรามีของดี
มีของดีเสริม
อ๋อใช่
นี่แหละ
บำรุงใช่ไหมคะ
บำรุงเรามีของดีนี่โชว์เนี่ยเรามีของดีเสริมเป็นระยะระยะเราจะแข็งแรงสมบูรณ์ลูกออกมาไม่ร่วง
ค่ะ แล้ววันนี้
เป็น อาหารเสริม
มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ก็แนะนำว่าถ้าใช้ไปแล้วไม่ผิดหวัง ถ้ามาใช้แล้วมีผลผลิตเพิ่มขึ้นกำไรมหาศาลอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีผู้ชมทางบ้านหรือที่เขาชม สวนมะม่วงของพี่ตุ๋ยหรือจะว่าจะเป็นมันสำปะหลังหรือว่าข้าวโพดเนี่ย
ครับ
โทรมาปรึกษาได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ว่าต้องทำยังไง
ครับเดี๋ยวมีเบอร์โทรครับ
ค่ะ เบอร์อะไรคะ
เดี๋ยวไอ้นั่นก็พวกบ้านเพราะพวกบ้านเขาไอ้
จำเบอร์โทรไม่ได้
จำเบอร์เราโทรไม่ได้
ถ้างั้นไม่เป็นไรก็โทรมาที่เบอร์ของเรา
เออ เออเออ อ่า
0982312685 นะคะ
อ่า
0982312685 ผู้อำนวยการบริหารเหมือนวาดนวลนิ่มน้อยค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมนะคะ วันที่23 วันเดี๋ยวลืมบอกวันที่23อาจารย์กมลจะลงพื้นที่มาที่นี่ค่ะตอนเช้าตรู่เพื่อมาทำคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งเพื่อวันนั้นอาจารย์กมลจะไลฟ์สดด้วยเดี๋ยวคอยติดตามชมตอนต่อไปแล้วคอยติดตามชมเป็นระยะๆนะคะว่า
อ่า ระยะระยะ
ปีนี้พี่ตุ๋ยจะคว้าเงิน2 ล้านจากสวนมะม่วงได้ไหมนะคะ
อาจจะเลย
ค่ะ
พอมองดูไหลมาเรื่อยๆครับ
ก็
เออ
วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะสยามธุรกิจสวัสดีค่ะ
แต่เอาเนี่ย ครับ สวัสดีครับ